รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Green Farm Variety ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันและทีมงานเดินทางขึ้นมาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายค่ะ และจุดหนึ่งที่เราต้องหยุดชะงักกลางทางณระดับพื้นที่ความสูงที่สูงกว่า 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะเขามีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าที่นี่คือรีซอร์แมคคาเดเมียคาเฟ่ค่ะนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มีโอกาสขึ้นมาที่บ้านดอยช้างดิฉันมั่นใจว่าหลายคนคงอยากจะแวะสัมผัสณสถานที่ที่เรียกว่า รีซอร์แมคคาเดเมียคาเฟ่อย่างดิฉันแน่นอน แต่ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะเดี๋ยวเราตามไปสังเกตการณ์ด้วยกันในช่วง Inside Farm เลยค่ะ
รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
อันนี้เป็นเครื่องดื่มแมคคาเดเมีย milk ค่ะ signature ของที่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้โห ชื่อเหมือนชื่อร้านเลยมัคคาเดเมียแต่อันนี้เป็นมัคคาเดเมีย milk มัคคาเดเมีย milk นี่ต้องทานอุ่นๆเหรอคะ
ทำอุ่นๆกำลังอร่อยค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมเป็น signature ของที่ร้านล่ะที่นี่ปลูกมัคคาเดเมียกันด้วยเหรอ
ปลูกค่ะ ที่นี่จะปลูกเป็นแมคคาเดเมียแล้วก็กาแฟ
ขออนุญาตชิมก่อนนะ
ได้ค่ะ
ชิมก่อนค่อยจ่ายตังค์ได้ไหม
ได้ค่ะ
มันมากเลยค่ะเอ๊ะน้องๆจ๋าป้าอยากรู้จักเจ้าของจังเลยอะ
ค่ะ
ใครคือเจ้าของของรีซอร์แมคคาเดเมียที่นี่นะ
คนนี้แหละค่ะ พี่สุพจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
โอ้โหตะกี้นี้ขอโทษที่พี่เดินผ่านไปแล้วไม่ทราบว่านี่คือคุณสุพจน์เพราะว่าเห็นแต่งชุดเครื่องแบบ นี่คือชุดประจำ
เผ่าลีซูครับผม
อ๋อค่ะพี่มาจากรายการ Green Farm Variety ช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข
ครับขอสวัสดีครั้งครับผม
32นะคะ สวัสดีค่ะแล้วพี่ก็มา insight เรื่องของเส้นทางอาชีพและวิถีทำกินของคนที่อยู่อาศัยบนรอบนี้เนี่ยตั้งใจจะมาเรื่องของกาแฟเรื่องเดียวแต่ที่ไหนได้นี่ได้เบาะแสคนชี้บอกว่าถ้าคุณมาที่นี่แล้วไม่มาคุยเรื่องมัคคาเดเมียแล้วก็เสียเที่ยวมา นักท่องเที่ยวที่แวะมาตรงจุดนี้ ทุกคนดูเหมือนว่าเขาตื่นเต้นกับการที่เขาได้เห็นการแต่งกายเห็นวัฒนธรรม เห็นเครื่องแต่งกายที่ดูแบบ สดใสอลังการไม่ธรรมดาเนี่ยตรงนี้นี่คุณสุพจน์มีแนวความคิดยังไงถึงได้ให้จุดนี้เป็นที่มีเสื้อผ้าของลีซูเข้ามาให้บริการกับนักท่องเที่ยวเนี่ย
เรา เห็นความสำคัญเรื่องวัฒนธรรมอะฮะเราจะรักษาวัฒนธรรมของเราไว้ให้คงอยู่
อืม
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวัฒนธรรมของ
อืม
ชาวเผ่าลีซูที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับผมเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้
อ๋อ เหรอคะ อย่างการท่องเที่ยวนี่ถือว่าเข้ามาถึงแล้ว
อาชีพของ ครับผมครับผม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสถานที่อย่างที่พี่ได้มาเห็นที่เป็นแบบคาเฟ่เป็นมัคคาเดเมียคาเฟ่นี่ถือว่าที่นี่เป็นจุดรวมของนอกจากจะมีเครื่องดื่มที่ผลิตจากท้องถิ่นแล้วไม่ว่าจะกาแฟ ไม่ว่าจะมัคคาเดเมีย
ครับผม ใช่ครับผม
เดิมๆยุคพ่อยุคแม่เนี่ยปลูกพืชอะไรกันมา
ดั้งเดิมอะฮะคือฝิ่นเป็นอาชีพหลัก
อืมอืม
ของชนเผ่าลีซูที่อยู่
บนที่สูง
บนที่สูงฮะเพื่อความอยู่รอด
อืมอืม อืมอืม
ยังชีพครับผม
อืมอืมนั่นคืออดีตการ
อดีตการจน มีโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านได้
ค่ะ
ทรง เอาพืชแมคคาเดเมีย
ค่ะ
เป็น พืชทดแทนฝิ่น
อืม
อันนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนเริ่มแรกเราก็จากการเพาะปลูก
ค่ะ
แล้วก็การดูแลพืชผล
ค่ะ
จนพัฒนาเรื่องขบวนการแปรรูป
อื
แล้วก็
มอืม
การตลาด
มัคคาเดเมียกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญและเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้
ครับครับใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มได้แปรรูปก็จะมีแมคคาเดเมียอบปรุงรสอยู่4รสนะครับผม
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นรสธรรมชาติ
อืม
แล้วก็มีรสเกลือ
ค่ะ
รสน้ำผึ้งรสวาซาบินะฮะที่เราอบปรุงรสนะครับผม
ค่ะ โอ้โฮ
นอกจากนั้นแล้วก็เราก็จะมีแมคคาเดเมียเกรดพรีเมียม
อืม อืม
คือจัมโบ้พลาสตัวนี้ฮะในกระปุกเนี้ยเราจะคัดแมคคาเดเมีย
ค่ะ
เม็ดใหญ่ๆเนี่ยฮะคือมาบรรจุแล้วก็ทำแพ็กเกจตัวนี้จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่เป็นทำกระเช้าหรือของฝาก
อืม อ๋อค่ะเพราะ packaging ก็เลิศมากเลยนอกจากนี้ค่ะคุณสุพจน์
ให้กับผู้ใหญ่ใช่ ตัวเปลือกครับผม
อ๋อขายพร้อมเปลือก
ขายพร้อมเปลือกครับผม
บรรจุแบบนี้ก็มีอืม
ตัวนี้ได้อรรถรส
อืม
กับกลุ่มลูกค้า
อืมๆกระเทาะเอง <chuckles> งัดเอง
คือมันจะต้อง ใช้งัดเองคือได้อรรถรสครับผมแล้วก็เราก็นำแมคคาเดเมียเนี่ยฮะ
<chuckles>
ไปสกัด เป็นน้ำมันแมคคาเดเมียเป็นเครื่องสำอางครับผมใช้สำหรับทาผิวทาผมฮะ
เหรอคะ
แมคคาเดเมียเนี่ยฮะนอกเหนือจากไว้บริโภคแล้วก็เป็นเครื่องสำอางแล้วก็เปลือกครับเปลือกกะลาฮะไปเผาแล้วก็ทำถ่านนะฮะผม
เครื่องสำอาง โอ้โหถ่านจากกะลามัคคาเดเมียค่ะท่านผู้ชมคะ ที่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณสุพจน์นี่พี่ได้ดื่มเขาเรียกว่าแมคคาเดเมีย milk
ตัวนี้เราก็ผลิตมาจากตัวแมคคาเดเมียเนื้อในตัวนี้แหละครับผม
อ๋อเนื้อในเนี่ยเหรอคะ
ครับตัวนี้แหละฮะเราก็ไป
กรรมวิธีล่ะ
บดแล้วก็ไปเคี่ยว
อ๋อ
แล้วก็ทำพาสเจอร์ไรซ์ครับผม
แล้วเวลาที่เราจะพร้อมเสิร์ฟตรงนี้นี่คือมันอยู่ในรูปที่มันเป็นน้ำนมแล้ว
ใช่ครับผมที่ร้านเนี่ยเราก็ขายกาแฟควบคู่กับแมคคาเดเมียด้วยกาแฟตัวนี้ฮะเราก็
ค่ะ
ปลูกใต้ต้นแมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นไม้ร่มเงาให้กับกาแฟ
ค่ะ เพราะนั้นช่วงนี้เราจะหยุดพักกันสักครู่เพื่อจะไปลิ้มลองกาแฟเด็ดๆแล้วก็แมคคาเดเมีย milk ของ รีซอร์แมคคาเดเมียคาเฟ่แล้วในช่วงต่อไปแน่นอนที่สุดคุณสุพจน์พี่ขออนุญาตช่วยทัวร์พาให้พี่ได้เห็นภาพพจน์ของการปลูกแมคคาเดเมียจะได้ไหม
ได้ครับยินดีครับยินดีครับมีครับมีครับ
ได้นะมีเวลาเนาะ นะคะโอ้ขอบคุณมากอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะเราจะไปลุยแปลงด้วยกันในช่วงต่อไปค่ะร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบไข่มุก ปุ๋ยเกล็ดคุณภาพสูง ละลายน้ำง่าย โดยเอเวอร์กรีนแลนด์